ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา เอโย เมวัจจันตุสัม โล โค เมนัส สตุมาเตภาวัต วันตรายโย สุขีติ กายุโก ภาวะ อภิวา ทนาสิ ลิสเน มุทาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุ วันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโก ทา อินาเทนาสัง ธัมมิสุปฏิทิตา กา ตังอิตายัตถานาโต อุปกาปติโส ญา ติธัมโม จายังนิทัต ติโต เปตานาปุ จาจักตาอุลาลา อารัญจะภิกขุนานุ อทินังตุมเห หิปุญ ญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคา สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เอนะสัทธาโสทิภวัน อุเตภวตุสัพพมัง ลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภ เนนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต